วิธีการเช็คว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองใช้เมนบอร์ดยี่ห้ออะไรนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่าใช้ซ็อกเก็ต CPU ใช้ซ็อกเก็ตอะไร มาดูกันเลยครับ ไปที่เว็บไซต์นี่ครับ hwinfo ครับ search ใน Google นะครับ hwinfo นะเป็น www.hwinfo.com กดเข้าไปเลยครับ ก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ครับ เป็นสัญลักษณ์ของ hwinfo นะกดนี่ครับ free download พอ free download แล้วครับ เลือกแบบอะไรก็ได้ครับ installer portable ก็ได้ครับ ผมเลือกแบบ portable นะครับ free download เขาถามโหลดจากไหน ผมบอกจาก local แล้วครับ เอาไหนก็ได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ zip มาผมเซฟไว้ใน desktop นี่แหละกดเซฟครับปึ๊บมาแล้วอย่างไวครับ พอมาแล้วนะครับ นี่เป็นไฟล์ที่ถูก zip ไว้คลิกขวาครับ แล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับ นี่ผม extract to มาที่โฟลเดอร์ให้เขาตั้งชื่อโฟลเดอร์เหมือนชื่อไฟล์นะครับปึ๊บมาแล้วครับ ชื่อโฟลเดอร์จะเหมือนชื่อไฟล์ เปิดเข้าไปดูครับ จะมีไฟล์ 32 กับ 64 เครื่องผมเป็น 64 บิต ผมก็เปิด 64 บิต กด run ครับ ก็จะนิ่งไป อ้าว อ้าว อ่ะงั้นลอง 32 บิตแล้วกันอ่ะ กด run ครับ มัน 64 บิตใช้ไม่ได้ครับ โอเคครับ เมื่อ Windows เราเป็น 64 บิตนะครับ แต่มันให้รันเป็น 32 บิตโอเค ไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกเกี่ยวกับ CPU ของเรานะฮะ แล้วก็VGA นะครับ ผมกดปิดไปตรงนี้ครับ เราอยากมาดูเมนบอร์ดตรงนี้ กดบวกนี่เลยครับ นี่กดเมนบอร์ดทีนึงครับ ติ๊ก motherboard นี่ครับ เมนบอร์ดของผมเป็นโมเดล ASUS P8Z 77-V XL นะฮะ ถ้าเกิดกดลงไปนะครับ แล้วกด Product Info หรือ Driver Download มันจะวิ่งไปที่เว็บไซต์ผู้ผลิตเลยครับ ไปที่เว็บไซต์ ASUS เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ก่อนจบนะครับ จริงๆ โปรแกรมนี้มีไว้เพื่ออะไร จริงๆอะผมเอาไว้ใช้เพื่อหา Driver VGA กับ Sound on board นะฮะ VGA กับ Sound ถ้าเกิดเป็น on board ก็ไปดาวน์โหลด driver ให้มันตรงรุ่นนะครับ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าเครื่องเราเนี่ย คอมพิวเตอร์เราเนี่ยนะฮะ ใช้ CPU รุ่นไหน ก็แค่นี้ครับ คลิกขวาที่ Start ครับ แล้วก็ System แค่นี้ครับ Core i5 3450 CPU เนี่ย แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าใช้โปรเซสเซอร์รุ่นไหนนะฮะ ใส่แรมไป 16 กิกครับ ถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่าเจ้า CPU i5 ของเราเนี่ย มันเป็นซ็อกเก็ตแบบไหนนะหรือว่าอยากจะรู้ว่าเมนบอร์ดตัวนี้ใส่ CPU ตัวไหนได้บ้าง ก็ไม่ยากครับ อยากจะรู้ว่าใส่ CPU ตัวไหนได้บ้าง ก็เปิดใน hwinfo ก็ได้ครับ ใน hwinfo นะครับ มันก็จะบอกเนี่ยหน้าแรกมันก็บอกแล้วครับ เป็น LGA 1155 นะฮะ หรือถ้าเกิดเข้ามาในนี้ก็กดนี่ครับ Central Processor double click กึกกึกนี่ครับ เราก็เลื่อนลงมาหน่อยครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มนะฮะ Socket H2 LGA 1155 ครับ ก็จะรู้ว่าตอนนี้เมนบอร์ดเราเนี่ยใช้ CPU 1155 นั้นเวลาจะไปซื้อก็ซื้อ CPU 1155 มาก็จะใส่กับเมนบอร์ดของเราได้นะครับ